กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมดทุกคู่ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวแอร์ช้ยบุรีเนาะกะ มื้อนี้ก็ได้นัดน้องธงมากินกับปุ้นกับน้องราตรีเนาะแล้วก็ มีทางทีมงานเขาบ่าวลาวแล้วก็ บ่าวจอนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาถ่ายบรรยากาศ ตอนนั้น กินข้าวนำกันพี่น้องเนาะก็บังเอิญได้มาเจอกันพี่น้องเนาะ
เจ้าเด้
ทาง ทีมงานเฮาแน่พี่น้องเนาะก็ได้มาหาน้องธงแน่น้องนั่นนะพากันมากินกับปุ้นเนาะว่าอยู่งานเพิ่นน่ะเป็นแบบ เป็นงานพระธาตุอีหังพี่น้องเนาะงานพระธาตุอีหังงานประจำปีเพิ่นพี่น้องเนาะจะไปสบายดีทั้งอ้ายๆเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อ <laughs> มาจอนมาแล้วโดย
โดย
มาใส่เนาะ สบายดีน้องธง
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
หลายคนพี่น้องเลยเนาะ
<laughs> ครบ
บ่าวเอเนาะ
โดยสบายดีส้บายดีสบายดี
โอ ย
ฝากช่องบ่าวไส้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ช่องบ่าวไส้สมพานฝากหน่อยเด้อ
อ๋อ
ภาษาไทยเนาะ
โอเคมาเรียบร้อยเนาะข้าวปุ้นก็ได้นี่ ถ้วยเท่าใดน้องธง พอฮู้อยู่บ่
ถ้วยซาว
ถ้วยซาวพู้นบ่
ถ้วย 20,000
พุ่นนี่เด้ถ้วยซาว พี่น้องถ้วย20,000เนาะ
ต้องไปกินข้าวเปียกเนาะ
ขึ้นคือว่าแหล้วนี่ยามบุญเนาะ เนาะ จัดงาน มื้อนี้มื้อแรกบ่เปิดงาน
จริงๆก็ว่าวันที่6อ๋อเมื่อคืนวันที่4
วันที่6เริ่มงาน
เริ่มงานอีหลีแล้วแบบว่าเพิ่นมีเพิ่นฟ้อนเพิ่นหยังหั้นนะ อ๋อแต่ว่ามื้อนี้ก็เริ่มขายแล้วแหละเนาะว่าง่ายๆ
อืม
น้องราตรีคือไปปรุงอยู่พุ่นเนาะอ๋อคือว่าแล้วไปปรุงอยู่พุ่นเนาะ
อยู่นี่ อยู่นี่มันไม่บนปุ่งวะ แซ่บแซ่บ
มีแต่ข้าวปุ้น
จะกินยังนะ ข้าวเปียกวะ
มือเลยว่ะ
บ่าวไซ
เอาบ่ได้อายนะเฮาได้กันว่าให้ลงมือนี่ลงมือเลย น้องทงมาปรุงวะ จะปรุงไหม
มาสิแก้
บ่ใส่เฮ็ดแล้ว
บ่าวไซเห็นแล้วพี่น้อง
อืม
พ่อหยอกกันมันก็จัดอีหลีเด้อเพิ่นเนาะ
<laughs>
เบิ่งหน้าตาอันข้าวเปียกน้องราตรีพี่น้อง โอ
เป็นตาฮ้อนท้องเนาะ
้ บ่เผ็ดบ่
<laughs>
เนาะ พามีไปไสก่อนมื้อนี้น่ะ
เมื่อบ้านแล้ว
เมือบ้าน เพิ่นว่ามื้ออื่นเพิ่นว่าถ้าลงมาแล้วเพิ่นสิให้ตั้งช่อง YouTube ให้เพิ่นเนาะพี่น้อง
ไอ อันนี้หั่นไม่เท่าจะบ่อยนะ แม่นบ่
สามี
เออแซ่บแซ่บอยู่บ่
ใช่แล้ว
แซ่บเยอะเนาะ เออใช่ผู้สาวเจ้าคนใดน่ะ
รอลุ้นรอชม
คนใดคนใด
ได้ใจแล้ว
คุณดิ
น้ำเต็มเลยบัดนี้
เดนะ
นี่บ่
เนาะ
เลย
โอ้
เบิ่งของน้องธงหน้าตาเพชรคือกันบ่ โอ้คือกันนะพี่น้อง
ฮะ
ยอดสุดยอด
กับกับปุ่นคือกันนี่เด้
ลงมือแล้วไหมบ่
อ๋อของเจ้าเนาะอันนี้เนาะ
โดย
แซ่บๆพี่น้องมาเด้อกินนำกันเด้อ
มันมีแต่มด
น้องลาตี้ซิมมึงโล รสชาติ
เปลี่ยนนะ
<laughs> แซ่บ นี่
ไม่ตั้ง
มาบัดนี้ลงมือพี่น้องกินนำกันเนาะ
ข่อยตั้ง
เอามุมได้บาดนี้บ่จอนเอ้ย เออกับมุมเดียวกันนั่นแหละมะ ของเจ้าคาอันยาวจะได้จะมาของเจ้าบ่จอน
เออ ใส่แสงซอยก่อนบ่แ
แต่ว่ามันบ่อยากอันนั้น
ยอดแสง
มันอยากมัวเนาะ
ย้อนแสง
บ่ได้ดอกมันยอด เนาะ ผมบ่ใส่
ของเจ้าคืออั่นขาวคักแท้บ่จอน
ฮะ
ยี่ห้อหยังนี่น่ะ
A71
เออ Samsung
มุมนั้นมันอย่างมืดมันนี่แสงเด้
กล้องงามเลยเนาะ
สู่แสงอะไร อิ่มบ่เป็นลงหน่อยเนี่ย
งามแฮงเนี่ยกล้องบ่จอดเนาะขาวคักเด้
ต้องคนดีนะก่อน
บ่าวจอนบ่
โดย
มาพี่น้องกินนำกันมันก็สิมืดๆเนาะถ้ามาแม่เด้
โดย
เอาว่าสิทักทายตอนจบอยู่ ว่าสิไปตัดเอาอ่ะ
เออก็อยู่ในนั้นได้อยู่ หลายวิเนาะ
ไอ้ซอยไปเลยนะใช่ ซอยไปได้
ปล่อยเหนื่อยนะ
เอาแต่จัดไปเลยแนวนี้ บ่อยเอา
ปล่อยกันเบิดว่าว่า แบบนี้มอง
แซ่บบ่หั่นไม่เท่ากันนะ ฮะ บ่แซ่บบ่แซ่บเอาไว้ลูกสาวเนาะ
คือแข่งกันได้ปะ
แซ่บบ่ มากินกับคนดังก็ทำใจหน่อยนะ ต้องมี ถ่ายคลิป มีแต่งานมันเกิดบ่ คนมันหลายบ่
มาในยุคเพื่อนน้องทงนะอย่างครับ เราไปหลายบ่อน
ไปหลายบ่ มาจบอยู่เพื่อนเพิ่น เจ้าไปอยู่เพื่อนบ่ อยู่ท้อง
เจ้าไปเมื่อถึงยาได้ บอกเขาเจ้าว่าจะเม็ดอีกโลกเดี๋ยว ยาละ
รถมีแต่คันงามๆเนาะ
มีทางเขาได้ดูเพราะว่าคอย
ตรงบ่คัดบ่
เดี๋ยวพอ
คัด
ประกาศจากเมื่อ
คักแล้วเนาะ จอดไว้
นิดเดียว
มองหันเขาเจ้ายังบ่ได้ตกแต่งมาแล้ว
ไปบ่ พอแล้ว
ปุ๊บเลยแม่ นักแฮงแล้ว
คืนน้ำมันอย่างเลาะงานบ้างเลย ใช่ไหม
มื้อแลงมาพร้อมกัน มื้อใดมา มาเลย
มือเริ่มเต้น มาก่อน
มื้อเริ่มเต้น
ที่หกเลย
วันที่6บ่เพิ่นจะบอก ที่6แล้วจ้ะ เขาจะมาใหม่
สี่เป็นเดือน
แม่น ที่4ก็ขึ้นเรือนน้องธงเนาะพี่น้อง ถ้ามาบ่ทันก็มาย้อนหลังเอาเนาะผูกแขนน้องธงย้อนหลังเอาก็ได้
ขึ้นก็น่าจะยันแต่เช้าอยู่แต่ว่าแบบมาผูกแขน ขึ้นก็ต้องได้ขึ้นแต่เช้าอยู่แล้ว
มาแต่เช้า เนาะมา
เรื่องนี้วะคุณพงษ์
บ่แม่นแล้วนี่
แม่เฮ้ย
แม่ น
งามอยู่เด้อ ยิ้มเนาะ เฮ้ยเราเป็นคนบ้านไหนกันด้วยเหรอ
แม่นเราอยู่บ้านธาตุนี่แหละ แต่อยู่ทางเส้นเดียวกันเลย
ทางเขาปะ
ก็อยู่ แคมป์ทาง ก็อยู่แคมป์ทางอยู่ อายุเราประมาณ14 16 ป่ะ ลืมอะไรกัน
ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย น้องราตรีกินเบิดแล้วบ่ อิ่มแล้วน้องธงจ้ะ เรียบร้อยเนาะ
เดี๋ยวน้ำ
เหลือแต่น้ำน้องธงบ่ เหลือแต่บ่จอด
เพราะอะไรที่
บ่ไซบ่แอ
กินบ่เบิดแต่ข้าวกินให้เด้
ก็ยัง
กินเบิดเด้อบ่แอ
มาจงไว้
แซ่บอยู่บ่บ่ไซ
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บนะครับ เพิ่นก็ใจดีเนาะแบบว่าน้ำบ่พอไปขอน้ำตื้มเพิ่นก็ตื้มให้
อืม คักอยู่ดอก ร้านประจำน้องธงพี่น้อง น้องธง มากินบ่อยอยู่เนาะ บ่มากินเผลอก็กินอันข้าวปุ้นบ่
ช่วงนั้นมีแต่ข้าวปุ้นแล้วผมหาก็เริ่มมาขายนี่อันข้าวเปียก
อืมตอนนั้นมีแต่ข้าวปุ้นเนาะ คือว่ามีช่วงหนึ่งเราก็คือว่ามันได้กินอยู่นี่แหละพี่น้องกับซุมบ่าวยาว
ขยายออก
โอ้ เข้ากล้องมีแต่คนงามๆว่ะ
โดย
ลูกเขยอันลูกเขยใหญ่แฮ่งงามเสื้อสีเหลืองน่ะ
น้ำนะบ่เอาเด้อขวดใหญ่
ฮะ
บ่กิน
กวนใหญ่เพิ่นบ่กินบ่
บ่
เอากวนน้อยมาบ่
ขวดน้อยมันเพิ่นว่า บ่มีโตอัน
ไปว่าเขาว่าจะเป็นตัวใหญ่
บ่มีตัวใดอยากได้หัวเสือบ่
เพราะว่า เอาอันนั้นโตบ่เย็นมีบ่ตัวน้อยขวดน้อย
ลาน้ำโตบ่เย็นมาได้ลูก
เมื่อกี้นี่คือเอาขวดใหญ่มาให้เนาะแต่ว่ายันมันบ่เบิดหั้นนะ
แซ่บบ่แม่นะ
โดย
โอเคใช่ไหมเนาะ
โดย
อ้ายเลี้ยงน่ะแซ่บเบิด
แซ่บ <laughs> บ่
เอ้ยพ่อแม่พี่น้องไปกินแล้วแล้วเนาะ
เจ้าชวนอ้ายเจ้าและเลี้ยงอ้ายมื้อนี้นะ
ดี
กินแล้วอยู่
<laughs>
งบมาบ่มีเลย
กินแล้วกันนี้
บ่มีแล้วเนาะ
เซ็นไว้บ่
เชิญว่าเป็นหยังหันไปเท่าไว้เนาะ หันไปเท่าอยู่เนาะ อืม
เดี๋ยวลงคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ว่าแต่ว่า เป็นครั้งแรกของอ้ายที่ว่าได้มางานนั่นอันนี้นะแต่ว่าคนหลายแล้วขนาดแบบหาก็เริ่มเนาะ หาก็เริ่มแล้วกันหยังเนาะ ไปน้องไอ้บ่าวแอร์ช้ยบุรีก็สิได้ขอตัวลาน้องๆนะเมื่อส่งน้องๆก่อนเนาะเพราะว่าทางเพื่อนก็อาจจะมีแบบ ทีมงานมา หาน้องอยู่บ่จักมาเรียนน้องอยู่บ่จักเนาะ โดยสบายดีน้องราตรีกัน สบายดี โดยสบายดีน้องธงโดย ขอให้เจ้าอัน ปังๆเด้อ <laughs> โอเค
มื้อนี้มากินข้าวปุ้นเนาะ
ห้า 145,000 บ่แอ
ฮั่นบ่พอได้เลยบ่ทงมีแต่แสนเดียวหนึง
บ่ต้องทอนนะ
อันบ่พอบ่
ร้านนี้ร้านประจำบ่แม่
145,000เนาะเฮ็ดจังได๋น้องธงเฮา แป๊บหนึง
บ่มีเลย
โอ้หวานแท้เฮ้ย
อ้าว
เนาะ
ตั้ง
เท่าไหร่ก็ 145,000เออ
พี่น้อง 145,000เนาะ
น้องราตรีเพิ่นอยาก
นี่บิลน้องธงน้องธงเป็นเจ้ามือพี่น้องเอ้ยนี่
เพิ่นมากินข้าวเปียกนำกันเนาะมีหลายคนมื้อนี้หั่นน่ะ
เนาะ คักแล้ววะ
มีทั้ง
เอาดีได้ผู้สาวจะได้นะ
คักแล้วบ่คักแล้วบ่
ลาวสตูดิโอแล้วก็
145,000พี่น้อง
บ่าวจอ Channel
อันนี้บ่อันที่อันน้องธงอัน
แล้วก็มีบ่าวจอน Channel เนาะ
มาบ่อยๆอะบ่
มาบ่อยๆนะแม่นบ่คนนี้บ่น้องธง
มีน้องธงมานำมื้อนี้เนาะ
โอ้ยน้อง
ก็
ยังบ่
พอแล้วมันจะมากินข้าวปุ้นตลอด
โดย แซวลิ้นแซวเล่น
แซวเล่น
มาเลี้ยงเนาะทางบ่าวแอวหรือว่า
จังแหล้วแต่ว่าเราคิดอีหลีบ่จัก
ไอ้ลาวเพิ่น
เนาะ เคยถามน้องแล้วบ่ เคยถามเพิ่นแล้วบ่
บ่ใช่ว่ามีเงินออกนี่ก็ได้แต่มานำน้องธง
ก็ ยังบ่เคยถามเลยมีแต่แชตลิ้นนำกันอยู่ตลอด
พาน้องมากินข้าวกินน้ำเป็นจั่งใดมื้อนี้อิ่มแล้วบ่
อ๋อ
อิ่มแล้วเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง
เป็นหมู่เป็นคู่กันอยู่เนาะใน Facebook เนาะ โอ้โดย
ทักทายกัน
ทักอยู่ทักอยู่น้องธงเซ็ต จะมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยววันไหนจะมาอุดหนุนใหม่ เออเนาะ ไปเรียบร้อยเนาะน้องราตรี
โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวแอร์ช้ยบุรีก็สิได้ขอตัวลาก่อนนะพี่น้องเอ้ยก็หลังจากเราได้กินข้าวอิ่มแล้วเนาะ กระปุ้น แล้วก็เฮาสิ ได้ เอาเสื้อผ้าไปให้น้องใหม่แน่มื้อนี้เนาะก็สิไปกับทางบ่าวไซนำพี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่าวแอร์ช้ยบุรีก็สิได้ขอตัวกลับก่อนก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อพี่น้องเนาะ